เห็นมือมันแล้ว นะนะนะเดี๋ยวนะ โอ้ ดึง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาโอ้ย โอ้ยมันเออ ไอ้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  เอาเอาจับจับจับอีหนุ่ยหนุ่ยจับจับจับเออโอ้ย ปาด อู้ ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย ปาด อุ้ยหมานแท้อีหนู โอ้ย จับกบเก่งหลายคัก อีหนูอ่ะ เมื่อนี้พอสมัยน้อยๆ ตอนคุณตาน่ะ พาหากบแบบนี้เลย นี่ เอ้า